ก็จะมีเรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่ชิ้นก่อนเลย ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราพาทุกคนเดินทางสู่จังหวัด Kanchanaburi แล้วเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด Kanchanaburi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสระลงเรือนะครับ วัดสระลงเรืออยู่ที่อำเภอห้วยกระเจ้านะครับ จังหวัด Kanchanaburi นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนมาเยี่ยมชมวัดสระลงเรือนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ไปพบชมมาพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ วัดสระลงเรืออยู่ในจังหวัด Kanchanaburi นะครับ ก็จะมีเรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรือทรงสุพรรณหงส์สามารถเข้าไปเดินชมได้นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมในตัวเรือสุพรรณหงส์นะครับ ก็จะเป็นทางเข้านะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับเพื่อนๆ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นรูปต่างๆนะครับเพื่อนๆ รับชมไปด้วยกันนะครับก็จะเป็นภาพวาดฝาผนังนะครับเพื่อนๆก็เราก็จะเดินเลยมาถึงสุดตรงที่จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นบันไดทางขึ้นไปพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปทางขวาก่อนนะครับ ทางขวาก็มีพิพิธภัณฑ์เรือนะครับ เป็นเรือจำลองนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเดินชมนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีจุดให้เพื่อนๆทำบุญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเรือสุพรรณหงส์แล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็จะเหมือนเราอยู่ตรงตัวในท้องเรือแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีแม่ย่านางเรือนะครับ ให้เพื่อนๆได้กราบไหว้นะครับ สาธุ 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 เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆมาทำบุญกันได้นะครับ แล้วก็มีสถานที่ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็ตรงบันไดด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ก็จะมีเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เรือนะครับ เป็นเรือจำลองนะครับ เพื่อนๆ เรือรูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินชมนะครับ ก็เป็นเรือแบบคล้ายๆเรือโบราณนะครับ เรือสมัยโบราณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือประยุกต์แล้วมั้งครับ เหมือนคล้ายๆที่เราเจอที่ตลาดน้ำนะครับเพื่อนๆ ขออภัยหน่อยนะครับ มันมีเงาสะท้อนจากกระจกนะครับ เพราะว่าที่ตู้โชว์เป็นกระจกนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือเรือพายนะครับ แล้วก็มีเรือลักษณะต่างๆเยอะมากเลยนะครับ เป็นเรือจำลองที่สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสระลงเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนชมเรือก่อนนะครับ เรืออันนี้ยิ่งสวยใหญ่นะครับ เป็นเรือแกะสลักด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ถ้าวันหยุดเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหน มาเที่ยววัดสระลงเรือได้นะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเพื่อนๆ ปักหมุดมาได้เลยนะครับใน จี พี เอส ครับ จะมาเส้นทางนครปฐมก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาทางเส้นราชบุรีกาญจนบุรีได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่เพื่อนๆบ้านอยู่ทางไหนนะครับ ใกล้ทางไหนเดี๋ยว จี พี เอส ก็จะพามาครับ เหมือนเรานะครับ วันนี้ จี พี เอส ก็พาเรามา ไม่ผิดหวังนะครับ จี พี เอส พามาแน่นอนถึงแน่นอนนะครับ แต่จะไปทางเส้นไหนนะครับ เรือนี้ก็เรือเป็นคล้ายๆเรือประมงเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก่อนขึ้นบันไดไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันครับ ทางขึ้นก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับเรามาวันธรรมดานะครับเพื่อนๆคนก็จะน้อยมาก เมื่อสมัยสองปีสามปีที่แล้วเคยมาครั้งหนึ่งนะครับมาวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเลยนะครับ ไปกันครับไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนนะครับด้านบนของ เรือสุพรรณหงส์นะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ก็ลมแรงหน่อยนะครับด้านบน ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยนะครับแล้วก็มี พระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปสักการะกันนะครับไปกันครับ และนี่ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับวัดสระลงเรือนะครับจังหวัด Kanchanaburi นะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนเรือสุพรรณหงส์นะครับด้านหน้าก็จะเป็น หัวสุพรรณหงส์แล้วนะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นวิวกว้างๆนะครับแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุให้เพื่อนๆได้สักการะนะครับ แล้วก็นอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่บน เรือสุพรรณหงส์นะครับก็จะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับให้เพื่อนๆได้สักการะนะครับก็จะเป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราลงไปสักการะกันครับ แล้วก็ ในตัว วัด สระลงเรือนะครับก็จะมองเห็น ภูเขาด้วยนะครับมีภูเขาอยู่รอบๆนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้นะครับแต่ภูเขาไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อนะครับไปกันครับ ชอบทางลงมากเลยนะครับศิลปะสองทางลงนี่ตรงบันไดนี่สวยมากเลยนะครับ ตรงทางลงก็จะมีศิลปะวาดอยู่ตามฝาผนังนะเหมือนทางเข้านะครับเพื่อนๆจะเป็นเหมือนสุภาษิตนะครับถ้าเพื่อนดูดีๆจะเป็นสุภาษิตคำสอนนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะครับเพื่อนๆ กบในกะลานะครับ หมาเห่าเครื่องบินก็มีนะครับเพื่อนๆก็เป็นสุภาษิตคำพังเพย ของไทยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินออกทางออกกันครับ สาธุสาธุสาธุ แล้วด้านหลังเพื่อนๆก็จะเป็นวิวเรือสุพรรณหงส์นะครับด้านทางออกแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเรือลำใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ในสระน้ำนะครับ ที่ในเพจนะครับเขียนไว้ว่าเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับเป็นเรือจำลองนะครับ ก็เทียบกับตึกก็เทียบกับตึกได้ห้าชั้นนะครับในรายละเอียดที่เขียนไว้นะครับ เดี๋ยวไปพาไปชมเดินชมรอบๆวัดกันครับไปกันครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะสมเด็จพุทธจารย์โตกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราและเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เราก็สักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ่ายวิวรอบๆวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธจารย์โตนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ที่วัด สระลงเรือนะครับจังหวัด Kanchanaburi นะครับห้วยกระเจ้านะครับอำเภอห้วยกระเจ้านะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นวิววัดสระลงเรือนะครับด้านบนพระพุทธจารย์โตนะครับ ก็จะเห็นเรือสุพรรณหงส์อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ที่เราพาเพื่อนๆไปชมมานะครับ ไปกันครับทุกคนเดินทางกันต่อวันนี้เราจะมีกี่จุดมุ่งหมายเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามรับชมนะครับ วิวด้านหน้ามันใช้ได้นะครับเพื่อนๆภูเขาเป็นแนวยาวเลยนะครับที่นี่ Kanchanaburi นะครับ อำเภอห้วยกระเจ้าครับ ตอนนี้เราเข้าเขตบ่อพลอยแล้วนะครับเพื่อนๆจุดหมายปลายทางของเราเหลืออีกยี่สิบเจ็ดกิโลครับโอ้เป็นทางลงเขานะครับเพื่อนๆแต่ไม่ลาดชันมากเท่าไหร่นะครับ ดูวิวข้างหน้าดิครับ สวยมาก เป็นวิวทิวเขาแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่บนเขานะครับเรากำลังลงเขาครับ เพื่อนๆเห็นภูเขาลูกเล็กๆนั่นไหมครับที่ซ้อนอยู่ด้านหน้าภูเขาลูกใหญ่นะครับที่เป็นทิวเขายาวๆเล็กๆอ่ะถ้าเกิดมันเป็นภูเขาหินนะครับ เหมือนจะคล้ายๆหินหินสามวานบึงกาฬเลยนะครับที่ว่าเป็นหินสามวานนะครับเป็นภูเขาเล็กๆยาวๆที่เป็นเนินเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับ สวยจนต้องแวะเข้ามาถ่ายรูปเลยนะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางที่เราจะเดินทางไปนะครับเราเลยแวะเข้ามาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจินตนาการดูนะครับว่าคล้ายหินสามวานไหมครับ ที่นี่จังหวัด Kanchanaburi นะครับ อีกแปดร้อยเมตรจะถึงจุดหมายปลายทางที่เราปักหมุดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติสองข้างทางแบบนี้เลย เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่จุดมุ่งหมายที่สองของเราแล้วนะครับคือนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำหนองกระพร้อยนะครับอยู่ตำบลหนองปลืออำเภอ หนองปลือจังหวัด Kanchanaburi นะครับเป็นอันซีนที่ถนนทะลุผ่านอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ ถนนก็จะจมน้ำอยู่ช่วงหนึ่งครับก็เป็นจุดถ่ายรูป สวยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปดูนะครับ ท่านี้ก็เป็นวิวอ่างเก็บน้ำ จังหวัด Kanchanaburi นะครับสามารถกางเต็นท์ได้นะครับหาปลาได้มีคนหาปลาอยู่เพียบเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนน่าจะดังมากเลยนะครับเพราะว่ามีร้านค้าอยู่รอบๆเต็มเลยนะครับ จุดที่อันซีนที่สุดก็คือถนนจมน้ำครับเพื่อนๆนี่ตรงที่รถเราจอดนะครับ เป็นถนนจมน้ำแล้วก็ทะลุไปถึงฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะมีถนนนะครับ ไม่รู้น้ำลึกหรือเปล่าครับไม่เจอคนในพื้นที่ครับถ้าเจอคนในพื้นที่จะถามแล้วก็น่าจะขี่รถไปเลยนะครับ เนี่ยครับรถเราจอดอยู่ในน้ำเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆแล้วก็จะมีเส้นถนนอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นเส้นถนนแบ่งถนนไหมครับ แล้วก็ทะลุไปถึงตรงนู้นตรงไกลลิบๆนู่นก็จะเป็นถนนที่โผล่ขึ้นมาครับจากน้ำ แล้วก็นี่จะเป็นวิวถนนกลางน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ มีถนนอยู่ตรงกลางน้ำเลยนะครับ นี่ครับเราเดินอยู่ที่ถนนกลางน้ำครับ นู่นรถเราครับรถเราจอดอยู่นู่น เป็นอันซีนมากเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเองนะครับจุดถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีโดรนน่าจะสวยนะครับ อันนี้เราไม่มีโดรนเราก็ อาศัยเดินถ่ายในน้ำเลยนะครับเพื่อน ถนน จมน้ำ สามารถมาเช็คอินได้นะครับเพื่อนๆ สวย เป็นอันซีนเหมือนกันนะครับ เราพาน้าน้ำเงินมาเล่นน้ำแล้วนะครับ สวย สมใจอยากที่เรามานะครับ ที่นี่จังหวัด Kanchanaburi ครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเดินทางกลับแล้วนะครับบ๊ายบายครับเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยมาเล่นกับเรานะครับ เดี๋ยวถ่ายเส้นทางทางเข้าให้ดูนะครับเพื่อนๆว่าทำไมถึงบอกว่ารถเก๋งเข้าไม่ได้นะครับ ดูวิวไปก่อนนะครับ บนยอดเขาก็ มีหมอกแล้วนะครับเพื่อนๆ หมอกหรือว่าหมอกฝนไม่รู้นะครับวันนี้เราจะไม่พูดถึงฝนนะครับ เราต้องรอดครับ และนี่เป็นเส้นทางที่เราเข้ามาตรงถนนจมน้ำนะครับ ใกล้จะถึงตรงที่เราบอกแล้วนะครับว่ารถเก๋งเข้ามาไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนถนนมันขาดนะครับโดนน้ำกัดเซาะถนนขาด แต่มันมีทางที่มาได้นะครับแต่มันเป็นเลนนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ชันเหมือนกันนะครับขึ้นยากเหมือนกัน ถ้าใคร เอารถมาก็น่าจะต้องจอดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขับรถกันก่อนนะครับ เราลงมาถ่ายให้เพื่อนๆอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเป็นมุม ว่ามันลึกไหม เพื่อนๆดูครับรถอยู่นู่นนะครับ รถเก๋งไม่น่าจะเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆ เป็นร่องน้ำลึกๆเลยครับถนนมันขาดนะครับ ทางนู้นก็เป็นถนนที่เราไปนะครับถนนที่จมน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้ครับเข้าได้เพื่อนเพื่อนๆแต่ลื่นมากเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นสัน ชันนิดนึงนะครับ แนะนำให้จอดด้านนอกดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็จะเป็นทางขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆตรงทางขึ้นก็จะมีสระบัวด้วยนะครับเพื่อนๆเหมือนตรงนี้จะเป็นเมืองเก่าอยู่เมืองหนึ่งก่อนที่จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปถนนใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆขับรถอย่างระมัดระวังนะครับทางก็ชันอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป จุดที่เราปักหมุดจุดที่สามครับไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันครับข้างหน้าอีก ห้ากิโลนะครับเพื่อนๆไปกันครับ อันนี้ก็เป็นวิวที่เราถ่ายด้านบนถนนใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นถนนเส้นที่ จมน้ำนะครับตรงนู้นจะเป็นตรงที่จมน้ำจะมีเสาอยู่สองต้นนะครับเพื่อนๆมองไกลๆครับ ก็จะเป็นถนนที่เราไปถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะครับเป็นถนนเส้นเก่าอยู่ด้านล่างนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับเพื่อนๆเราพาเพื่อนขึ้นมาชมบนสันเขื่อนด้วยนะครับที่จะไปจุดหมายปลายทางที่สามของเรานะครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ของ กรมชลประทานนะครับพศ สองห้าห้าสี่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยนะครับ ไปกันครับไปจุดมุ่งหมายที่สามของเรานะครับว่าเปิดหรือเปล่า แล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางที่สามแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในนะครับเมื่อกี้เราสั่งเส้นเล็กต้มยำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง และนี่ก็เป็นวิวหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ก็เป็นวิวด้านในร้านแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเมนูนะครับ เราพาเดินขึ้นไปข้างบนครับ ก็จัด ร้านได้สวยมากเลยนะครับพาขึ้นไปข้างบนนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆแวะมาอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวกันได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอ่างเก็บน้ำ นี่เป็นวิวด้านบนตรงที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดเช็คอินที่สามเราแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยนะครับ อยู่จังหวัด Kanchanaburi อยู่อำเภอหนองปลือนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวิว ข้างบนร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับสามารถไปห้อยขาตรงนู้นได้แต่แดดร้อนนะครับก็เราก็เลยนั่งอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในร้านนะครับเพื่อนๆมีที่นั่งเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ลูกชิ้นก่อนเลย อืมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ปรุงมาแล้วนะครับเพื่อน แล้วก็มีไข่มีเกี๊ยวเกี๊ยวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีหมูสับใส่วุ้นเส้นด้วยเดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เพื่อนๆผ่านมา อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยอย่าลืมแวะมานะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ เมื่อกี้ตรงอ่างเก็บน้ำมีน้องหมามาเป็นเพื่อนนะครับ ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็มีน้องแมวมาเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนๆแล้วนี่เป็นวิวด้านในสุดของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันเรียบร้อยแล้วครับ ชามละสี่สิบบาทเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็นี่จะเป็นวิวให้เราได้ถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ติดกับตรงอ่างเก็บน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ด้านหน้าจะติดอ่างเก็บน้ำนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนมากทางนี้ก็จะทำทำไร่อ้อยนะครับ คุ้มค่ากับการเดินทางมานะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มานั่งห้อยขาตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอย่างแท้จริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ทั้งสามที่ในจังหวัด Kanchanaburi นะครับ ที่แรกก็วัดสระลงเรือ ที่ที่สองก็อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ที่สามก็ตรงนี้นะครับ ที่เราอยู่นี่นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ อยู่ตรงข้างๆอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่นี่หนองปือนะครับ จังหวัด Kanchanaburi นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ